สวัสดีค่ะสองพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ สองพี่น้องมาอีกแล้ว
ช่วงนี้พากินอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ทำเลยเนาะ
พากินอย่างเดียวเลยช่วงนี้
วันนี้ตำปูปลาร้านะคะ ทุกคนดูหืมนี่นะคะ
ตำปูปลาร้า
ตำปลาแดกนะคะ กับกุ้งฝอยทอด กุ้งฝอยแบบทอดแพนะคะนี่ กรอบๆเลยค่ะ มา
มีขนมจีนของเรา
ขนมจีนแล้วก็ผักนะคะอู้หลายอย่างเลยค่ะ อันนี้ผักผักผักชีล้อมนะคะทุกคน
ผักชีลม
ไม่รู้ว่าบ้านทุกคนเอิญอย่างนะคะ อันนี้ผักชีล้อมนะคะ
เหี้ย
คันผู้ได้เอิญยังกันคอมเมนต์ไว้แล้วนั่งแล้วนะคะ นี่บอกสองพี่น้องนะว่ามันคือผักหยังแต่สองพี่น้องเอิญผักชีล้อมนะคะ
ซีหลอมผักชีน้ำ
เมนผักชีล้อมผักชีน้ำนะคะบ้านสองพี่น้อง กินเลยค่ะ
มาค่ะ
อืมแซ่บๆเลยค่ะ
ผักของเราก็หลายอย่าง
แมนหลายผุด
หลายโพด
มารยาทบ่ทั่วถึง
เป็นจะได้เป็นจะได้
อืมหอม
แซ่บบ่
กุ้ง อันนี้ก็น้ำจิ้มนะคะ อืม จิ้มกุ้ง
อืม อื้อหือ
อืม มา อืม อร่อย
ขนาดเราสั่งไม่เผ็ดนะเนี่ย กินกับน้ำจิ้มมันจิ้ม
ปูเค็มหรือปูจืด
มาอยู่
ปูเค็ม กินเป็นไหมเนี่ย อร่อย
หยิบดูลูก
หอมคือผักซี่นี่แหละ อืม พี่น้องแซ่บ อืม น่าดีนะ น้ำปลาว่าใส่อะ
อืม อืมประมาณอยู่เป็นไงเดี๋ยว ใช่ปะ
เอามายังส่วนก็สม
อืม
อืม
เอามาเป็นพิธี
ใส่มือ ไม่ ใส่มือแสบกว่า
อร่อยมาก ใส่มือจะแสบกว่าใส่ส่วนสมนะคะ
อืม
มันได้อรรถรส
มันได้ดูด
แต่ไปยังมาแรงมากกับสิมิ กินปลาร้าติดมือ
ใช่ ถั่วโพดสิบบาทได้กี่ลูก
ตะกี้ลูกบอกเขาสิ
<laughs> หกลูก
หกลูกสิบบาท เขาก็นึกว่ามันสิหลายๆเนาะ เห็นมันแบบเห็นมันขาวไงเห็นมันอันนี้
อืม ลูกละสองร้อยเนาะ
พูดพูดเนาะ
อร่อย
อืม
มันจะมือแล้ว
นั่นก็
อืมเพราะว่า
อืม
มันจะมืดแล้วนะทุกคนมันก็เลยเป็นมืดๆครึ้มๆอืมในกล่อง
มืดใจ ไม่ได้แดดอยู่อืม อืม น้องยังได้เป็นแดดปะ
เห็นปะ ขานี้ไปจับว่ามียังมันบาด มันแสบ
เฮ็ดงานหนักเนาะ
อืมเมนูเฮ็ดงานหนักหนัก อืม
เฮ้ย รับตาไปเด้อ บอกเจ้าของเลย
อืม กุ้งอร่อยนะ
อืมปลาร้า
อืม แซ่บจริงๆ
ปลาร้าแซ่บ
ปลาแดกแซ่บอ่ะ มันมาใหม่วะ
มามาใหม่จะมาแพง
อืม ข้าวโพด ถ้าไม่ได้ฟานใส่ อืม เผ็ดได้ป่ะเนี่ย
เอาจิ้มจิ้ม อืม
อืม อร่อยเนาะ
กินกับน้ำจิ้มเขา คือแซ่บมากเลย
น้ำปลาเช็ดใส่เนี่ย
มาพ่อบอก ต้องที่จะบักแรงนะมันก็ไม่นัวอืมอืมนัวละ
อืม
อืมทุกคน สุดยอดยัง
แซ่บ แซ่บอีหลี อืม
นัวแล้วบ่เนี่ย
อืมแบบ กุ้งฝอยนะคะ กุ้งฝอยชุบแป้งทอด
แซ่บเป็นยัง
ตอนนี้เราอยากกินอาหารดิบกันเลย
อากาศร้อนนะคะ
ใช่ อาหารทะเลกินดิบมันท้องเสียเด้อพี่น้อง อุ้ย
ช่วงนี้อากาศร้อนนะพี่น้อง เผ็ดมากเลยทุกคน เอาเผ็ดกับแซ่บแล้ว อืม เป็นยังไง อร่อยเด็ด
อืม อร่อยอย่าบอกใคร
ก็บอกเขาแล้วไง <laughs> ใช่ไหม
อร่อยอร่อย
เนี่ย นั่นก็ขึ้นขึ้นวงเดียวกันเนี่ย
แซ่บบ่บ่ค่ะอยากเขากินน้ำ
อืม
บ่แซ่บเลยบ่แซ่บเลย
อย่างอย่างเข้ามากินน้ำนะ
อย่างเขาอย่าง ยังน้อยซื้อมาบ่แซ่บเลยบ่
ยัง
จะกินบ่เศร้า
อืมกรอบดีมาก
อืม แซ่บอยู่กุ้ง บ่เค็มเด้อ
เค็มบ่
อืมแต่ไม่มากหรอก
นี่เหรอไม่มาก
ถ้าบอกเธอว่ามันเค็มเค็มเธอก็ไม่กินไง
เฮากระโดดเอาสุด เฮากระโดดเอาจนสุดอันอันนี้เฮา
อืม
ทำไมแกล้งกันอย่างเงี้ย
เรามีน้ำแข็งใส
เฮ้ย
อืม ความใส่แพง
หน่อยจะแกน
อืม
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มไก่
ค่ะ
อืม
เหงื่อ ไปละเผ็ด เผ็ดแต่หยุดไม่ได้อะทุกคนเคยเป็นไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพาทำพากินน้ำแหน่ด้วยจ้า มื้อนี้ก็เอาไปซ้ำเนี่ยนะคะพี่น้อง
แม่งค่ะ ไปแล้วค่ะไปเจอกันคลิปใหม่นะคะฝากติดตามเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ